สวัสดีค่ะ ช่องคนหนึ่งนี่บัสลินน้องไอรินสวัสดียังคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวของเล่นใหม่อีกค่ะ
นี่เห็นไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ยมีผลไม้
นี่
อันนี้คือเป็นลูกอะไรเอ่ย ลูกส้มไหมคะ
จุ่ม
เห็นไหมน้องไอรินผ่าครึ่งแล้วค่ะ
นี่
เป็นของเล่นใหม่นะคะ
จ้ะ
อ่ะแยกมาแล้วมีลูกอะไรอีก
จู
อันนี้คือลูกอะไรลูกลูก เอ่อเอ่อลูกไอ้นั่น ลูกมะเขือเทศอ่ะ
ไม่ใช่
ลูกอะไรแอปเปิ้ล
ใช่จ้ะ
อุ้ยสะดุดเลยน้องไอริน
เอาไปล้าง
แล้วก็มีอะไรอีก
เคโดด
แครอทโอ้โห เก่งมากเลย แล้วก็เป็นลูกอะไรเนี่ย
สวอรี่
สตรอเบอรี่ อ่ะโอเค และ
เอาไปล้าง
และอันนี้อะไร
มะม่วง
อ่ะอันนี้เป็นลูกมะม่วงนะคะ โอเค อันนี้คือลูกอะไร
อันอุ่น
เออองุ่นและอันนี้คืออะไร
กล้วย
เก่งมากๆเลย
กล้วยหอม
กล้วยหอมนะคะ
ต่อไปเอาล้างเลย
อันนี้เอามาล้างเลยนะ ใส่ไปก่อน น้องไอรินล้างเลยนะคะ มันเป็นพลาสติกนะคะ ไอรินเขาซื้อของเล่นมาใหม่เขาอยากมาโชว์นะคะ โหล้างเต็มไปหมดเล
โอเค
ย โอเค เก็บประกบกันเลยค่ะ เก็บให้เรียบร้อยค่ะ
สอง
ประกบกันเลยฟรึบเก่งมากเลยค่ะ
จะได้วางไว้ทางนี้
ใช่เก็บ
อันมีดเอาไว้ทางนี้
อืม
เดี๋ยวอันนี้
ประกบไว้เลยค่ะ
ดูมันทำเหมือนไอติม
ใช
เราทำเหมือนไอติมก่อน
่ ประกบด้วย ประกบให้เรียบร้อยสิ
กินไหมคะไอติม
โอ้ น่ากินมากเลย เป็นไอติม อ่า องุ่นนะคะ เออ ประกบองุ่นให้เรียบร้อยค่ะ
ชิ อันนี้
นี่คือลูก มะม่วงประกบเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือลูก
ต้ม
ชม อันไหนอีกคะ อันนี้คือลูกแครอท
ชื้อ อันนี้ลูกกล้วย
อันนี้คือลูกกล้วยนะคะ
ชุดทางนี้
อืม อันนี้คือลูกอะไรเอ่ย
นี่
อันนี้
ตัวลี
สตรอ่เบอรี่นะคะ ประกบเลย
อ้าติดตูด
มันติดเลย โอเค
ป๊าป๊าแกล้ง
อ่าแล้วทีนี้
ขอลูกอันใหญ่กว่า
อันนี้เราจะปาดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ชุบเนี่ยบางทีเด็กบางคนไม่รู้ว่าเล่นยังไงเนาะ ปาดเลย โอเค
เหมือนต้มจริงเลย
เหมือนของจริงเลยค่ะ ส้มเหมือนของจริงเลย เอาใส่ โอ้ยไม่เอา มันโดนครีมไม่เอาไปใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้เล่นพรุ่งนี้ อ่า ใส่กล่องไว้ อ่า ปาดแล้วใส่กล่องเลย
ต่อไป อันนี้
อ่า ปึ๊บ อ่า ใส่กล่องไป
เอาไว้ล้าง
อือฮึ
ตัวไว้ล้าง ตัวล้างตรงนี้
โอเค เก็บเลย
ชิด
จึ๊บ อ่า
ชิด อันนี้
หั่นเลยค่ะโอเค
จู
เรียบร้อย ใส่เลย เหมือนของจริงค่ะ
อันนี้
อืม เก่งค่ะ โอเค ใส่ไปเลย โอเค ใส่ไปเลย เก็บแล้วค่ะ เก็บพอแล้ว ไอรินบอกเพื่อนๆเลย เล่นแล้ว ให้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคเราขอเล่นเกม
พอแล้วลูก พอแล้ว
อย่า
อ่า บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน อ่า บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม
บ๊ายบายกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ค่ะ เก่งมากๆค่ะ
โอ้
โอเค เดี๋ยววันนี้พักแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวใหม่นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายวันนี้พอแล้วนะคะ
ย ค่ะ เก่งมากๆค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายแล้ว
อืม เก่งค่ะ